หรือทางเทศบาลผมจำไม่ได้นะครับว่าเขามีแผนยุทธศาสตร์พัฒนาเรื่องแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย ช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยสุราษฎร์มีการแบบรวมกลุ่มกันค่อนข้างดีมาก แล้วที่อยากจะแนะนำก็คือว่าผมไม่แน่ใจว่าเขามีรวมกลุ่มกัน มาเป็นลักษณะของการทำเรื่อง การรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นบริษัทพัฒนาเมืองหรือไม่ ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้ได้ เพราะตอนนี้ผมแนะนำกับทางจังหวัดประจวบอยู่นะครับ เป็นเป็นเรียกว่าเป็นเป็นลูกของอาก็คือหลานผมนี่แหละ เขาไป เอ่อเปิดโรงงานทำโรงงานรีไซเคิลขยะนะครับ เป็นคนที่แบบ จบจากจบจากอังกฤษเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ engineering material โดยตรงนะครับ เขาก็อยากจะไปพัฒนาบ้านเกิดของพ่อที่ประจวบ ก็เลยว่าเออเขาเป็นคนรุ่นใหม่ก็ไปรวมกลุ่มคนรุ่นใหม่ด้วยกันนะครับ ทีนี้ในแต่ละจังหวัดมันจะมีอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าหอการค้าจังหวัด ทุกจังหวัดตอนนี้จะมีกลุ่มที่เป็น young ที่เขาเรียกว่า วาย อี ซี นะครับ ถ้าไปหาน้องๆกลุ่มนี้ให้เขารวมกลุ่มกันให้ได้ แล้วมาช่วยกันคิดช่วยกันฝันว่าอยากให้เมืองสุราษฎร์ พัฒนาไปในทิศทางไหนแบบไหน แล้วเขาจะร่วมมือกันทำอะไรได้บ้าง แล้วเดี๋ยวผมเอาทีมเข้าไปช่วย support ให้ ให้เขาเกิดการรวมกลุ่มกัน แล้วก็เป็น เอกชนไปจับมือกับรัฐที่เรียกว่าประชารัฐนั่นแหละ ไม่เกี่ยวกับพรรคนะ หมายถึงว่าความร่วมมือกันระหว่างเอกชนกับรัฐ ก็จะเป็นรูปธรรมนะครับ เมื่อกี้ถามว่าสุราษฎร์ทำไงก็ทำแบบนี้ อ่ะทีนี้โอเค เมื่อกี้พูดถึง ยุทธศาสตร์เกี่ยวกับการพัฒนา ยุทธศาสตร์เกี่ยวกับเศรษฐกิจ แล้วก็ยุทธศาสตร์เกี่ยวกับทางด้าน เอ่อเนี่ยนะ สาธารณสุขอะ เกี่ยวกับสุขภาพอ่า ว่าอนาคตประเทศไทยเนี่ยกำลังพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการ รณรงค์ส่งเสริมกลยุทธ์ในการพัฒนาให้สุขภาพมวล มวลรวมของประชาชนชาวไทยดีขึ้นยังไง เพราะเรื่องพวกนี้มันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปยกทุกเรื่อง ถ้ายุทธศาสตร์ชาติเกี่ยวเรื่องความมั่นคงของชาติ ผมว่าอาจจะไกลตัว อาจจะไม่ได้ส่งผลกับเราเท่าไหร่ ก็เอาเฉพาะประเด็นที่มันเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็เนี่ยครับแยกมาก็จะมีอีกนะ มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฉบับที่สิบสองนะครับ ใช้ถึงปีหกสี่นะครับ แผนนี้ใครทำครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติใครทำครับ มีใครรู้บ้างครับ ใครนะครับ ใคร อะไรนะ ถูกต้องครับ สภาพัฒน์ทำ แนะนำให้เข้าไปที่เว็บไซต์สภาพัฒน์นะครับ แล้วเข้าไป search อันที่หนึ่ง อันที่สอง ไป register ไว้ เขาจะมี e-newsletter ส่งให้เรา แล้วอันที่สามคือถ้ามีโอกาสรวมกลุ่มกัน เดี๋ยวจะนัดเลขา ไปพบว่ากลุ่มก้อน ผู้ที่ทำธุรกิจทางด้าน นายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ อยากได้ข้อมูลจากการวางแผนพัฒนาประเทศ อยากไปเป็นหนึ่งในคนที่ให้ข้อมูลกับสภาพัฒน์ในการออกแผนพัฒนาประเทศ ทำได้ครับ พวกผมทำกันมาแล้ว ตัวนี้นี่ตัวนี้เนี่ยเขาต้องมีข้อมูลส่งมาให้ผมที่ออฟฟิศอยู่ตลอดเวลานะ เพราะว่าคือมันไม่ใช่อยู่ดีๆเราต้องอยู่เฉยๆแล้วเขาจะมา มาป้อนเราบางทีเราต้องวิ่งไปหาเองนะครับผมก็วิ่งไปคุยไปหาจนกระทั่ง ผู้ช่วยเลขาเนี่ยเป็น เพื่อนรุ่นพี่กันจากไม่รู้จักกันนะแล้วมีอะไรก็จะส่ง ข่าวข่าวความคืบหน้าหรือว่าตอนนี้สภาพัฒน์กำลังจะนำเสนอเรื่องอะไรให้กับรัฐบาล นะครับเราก็จะได้ไม่ off record นะเราก็จะรู้เรื่องกับเขาแล้วก็เอาข้อมูลมา พัฒนาต่อนะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยแผนก็คือแผนนะเอาพูดตรงๆนะ ถ้าหน่วยงานที่ออกแผนแต่พวกเราในฐานะประชาชน ไม่ ไม่ส่งเสริมแผนด้วย มันก็ไม่เกิดหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ภาคประชาชนต่างหากนะครับ นั้นเข้าไปทำความร่วมมือได้นะครับ แล้วก็แผนพัฒนาทางด้านการท่องเที่ยวที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้นะครับเป็นสิ่งที่ ถ้าใครที่ไม่เคยเข้าคลาสกับ Winner หรือไม่เคยเข้าคลาสกับผมจะไม่รู้เรื่องพวกนี้และไม่เคยให้น้ำหนักและไม่เคยรู้ว่านี่คือสิ่งที่สร้าง ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่ไหนมีการท่องเที่ยวที่นั่นมีคุณค่าและมีมูลค่า ประเทศไทยเราขายการท่องเที่ยวเป็น product หลักนะครับ สมุย พะงันนะครับ Full Moon Party กัน นะ เพราะนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งฐานข้อมูลที่ช่วยเสริมคุณค่าและมูลค่าให้กับธุรกิจของเราแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า by area ด้วยนะครับบาง area ก็อาจจะได้อานิสงส์เยอะบาง area อาจจะได้อานิสงส์น้อยแต่อยู่ที่ว่าเรา รู้จักวิธีที่จะดึงข้อมูลมาใช้ไหมนะครับ แผนปฏิบัติ การด้านการลงทุนนะครับคือ action plan เนี่ย อันนี้จะ ลึกกว่าพวกแผนอื่นๆลงมาตรงที่ว่ามันเป็นแผนในเชิงปฏิบัติแล้ว คือว่ามีทุนแล้วอ่ะกำลังทำแล้วนะครับ ของกระทรวงคมนาคมเนี่ย สองแสนล้านนะครับ เดี๋ยวน่าจะภายในวันนี้หรือไม่เกินวัน <laughs> วันที่สามครับก็คงจะได้อันนี้มาเปิดให้ดูเมื่อวานยังหาไม่เจอแต่มีครับผมมีอยู่แล้วนะ ว่าไอ้สองแสนล้านเนี่ยเป็นอะไรอยู่ที่ไหน ทำแล้วหรือยังหรือยังไม่ทำทำ แล้วมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเกี่ยวกับแผนพัฒนา อี ซี อี ซี เนี่ย เอ่อ มีคนให้ความคิดเห็นเป็นทั้งบวกและลบอยู่ในวงสังคมเยอะมากนะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะให้ความคิดเห็นเป็นเป็นไปในทางใดก็แล้วแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ทำแน่ๆรัฐลงทุนแน่ๆเพราะลงไปแล้ว เสนอไปแล้วคุยกับประชาคมทั้งอาเซียนทั้งระดับโลกไปหมดแล้วนะครับ มันก็จะย้อนกลับไปตอนที่ผมเล็กๆเลยที่ ท่านสมัยท่านนายกเปรมนะครับทำ อะไรนะ เอ่อ ที่เรียกว่าโชติช่วงชัชวาลตอนนั้นนะครับ แหลมฉบังใช่ไหมครับ ตอนที่เริ่มแรกๆอันนี้มันก็เหมือนเป็นเฟสที่ต่อมาแต่มันไม่ได้ต่อด้วยการแค่เป็นอุตสาหกรรมหนักอย่างเดียวนะครับมันมีอุตสาหกรรมสมัยใหม่มีอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับ เราจะมีหัวเว่ยเราจะมีอุตสาหกรรมทางด้านดิจิทัลเนี่ยมาอยู่กับเรานะครับวันนี้เดลต้านะเป็นเดลต้าเป็นบริษัทอุตสาหกรรมทางด้านดิจิทัลรายใหญ่ของโลกนะครับ เดลต้านี่ของเกาหลีใช่ไหม เกาหลีหรือไต้หวันผมจำไม่ได้ ไต้หวันใช่ไหมผมไปดูโรงงานเขาที่บางปูมาทีหนึ่งโอ้โห สุดยอดมากเลย เขาใช้ไทยเป็นฐานในการผลิตนะครับ ชิปที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราแทบจะทุกค่ายจะต้องมีชิปของบริษัทเดลต้า นะครับเขาเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับแบรนด์ใหญ่ๆทั้งหมดแต่มันจะไม่ได้ใส่แบรนด์ว่าเดลต้านะครับ ว่าจะเป็น iPhone แบรนด์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ ฐานเขาอยู่ที่ประเทศไทยใหญ่มากนะครับ แล้วจะมีอุตสาหกรรมประเภทนี้ตามเข้ามาอีกเยอะ แต่ทั้งนี้นั้นก็อยู่ที่ว่าแผนของเราเนี่ย จะลงทุนได้ดีแค่ไหนเร็วแค่ไหนมี สมรรถนะที่ดีแค่ไหนในการ เตรียมเรื่องเกี่ยวกับ ปัจจัยพื้นฐานนะครับ ก็พวกนี้แต่ว่ามันอาจจะส่งผลให้สำหรับเป็นโซนนิ่งก่อนเพราะ อี อี ซี เราก็รู้ว่าจะค่อมอยู่ประมาณสามจังหวัดหลักแต่จริงๆแล้วไอ้สามจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เป้าหมาย อี อี ซี เนี่ยก็ไม่ได้ได้ผลได้ประโยชน์แค่สามจังหวัดก็มันก็จะทั้งบริบทโดยรอบด้วยนะครับเมืองบริวารที่อยู่รอบ อี อี ซี ก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับทีนี้มันอยู่ในเขตพื้นที่ใครก็ ไปตามติดข้อมูลนี้ให้ดีนะครับแล้วก็เอาแผนพัฒนาเข้ามา ใช้ในการประกอบการนำเสนอของเราด้วย เพราะว่าอุตสาหกรรม ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็แปลว่ามันจะขยายทางด้านเศรษฐกิจและก็สังคมเพราะว่ามีเศรษฐกิจก็ต้องมีคนนะครับมีโรงงานก็ต้องมีคนงานนะครับมี engineering มีผู้บริหารมีคนมาทุกระดับนะครับ ทำไงให้ให้ให้เรามองเห็นประโยชน์จากโครงการของรัฐเอาง่ายๆนะครับ เพราะว่า เราก็รู้ว่ามันไม่ได้แค่ประเทศเราครับทุกประเทศในโลกเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดการขับเคลื่อนในเชิงแรงขับที่ทั้งใหญ่และต่อเนื่องได้เนี่ย ก็ต้องเป็นรัฐ ขับเคลื่อนและในเมื่อรัฐขับเคลื่อนแล้วพวกเราถึงต่อให้เป็นเอกชนแต่เราจะไม่ใช้ประโยชน์เลยเหรอ เพราะแผนทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นขึ้นมาได้เนี่ยใช้เงินใครครับ ใช้เงินใครนะ ใช้เงินเราไง เออ ก็เขาเอาเงินเราไปทำแผนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาแผนเขามาใช้ นะครับว่าใช้ให้มันเกิดประโยชน์ นะครับ เนี่ยอย่างเมื่อวานนี้เป็นสไลด์ที่ซ้อนจากเมื่อวานที่บอกนะครับโอกาสเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ปีนี้ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวกี่ล้านคนแล้วครับ เขาบอกไว้ว่าจะปิดปีด้วยจำนวนกี่ล้านคนครับ ไปหาข้อมูลนะครับ เมื่อเช้า อ่ะเดี๋ยวผมส่งให้ในไลน์กลุ่มก็ได้ครับ นะครับ แต่ว่าเราจะไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านคน ต่อปี นั่นแปลว่าในปีที่เราได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านคน นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าในปีนั้นเนี่ย จะมีคนท่องเที่ยวเนี่ย เท่ากับ สองต่อหนึ่ง คือเราคนหนึ่งเนี่ย ดูแลคนท่องเที่ยวสองคน เพราะพวกเรามี เจ็ดสิบ ล้านไง คิดดูถ้าคนมาร้อยกว่าล้านคนเนี่ย เขาคงไม่มากันคนละบาทสองบาทนะ แล้วเขามาด้วยเงินเท่าไหร่ แล้วเราจะได้อะไรจากการที่เขามานะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้มองโอกาสนะฮะ แล้วถ้าใครอยู่ใน เออ ยกตัวอย่างเรื่องนี้ดีกว่า เผื่อ เผื่อใครอยากจะไปทำ เผื่อใครอยากจะไปเป็นแบบประธานประชาคมชุมชนหรือเขตของตัวเองนะครับ คือมันมีแบบนี้ตอนนี้เนี่ย กฎหมายใหม่เขายกเลิกสขไป สขคืออะไร อ่า สมาชิกสภาเขต มีหน้าที่ มีหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนในเขตนั้นๆนะครับ เหมือนสส แต่นี่เป็นสขในพื้นที่ พอไม่มีเนี่ย เหลือแต่สก สกคืออะไรครับ อะไรนะ ไม่ใช่ว่าอย่า <laughs> พอมันเหลือแต่สกแปลว่าในพื้นที่จะมีคนรู้เรื่องในพื้นที่ไหม ก็ไม่มี แล้วเวลาหน่วยงานรัฐทำงานข้างเดียว ทำ ทำแล้ว work ไหม ไม่ work หรอก อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ผมประชุมเนี่ยก็นั่งคุยกันกับ เอ่อ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดูแลในแต่ละเขตเนี่ย เขาเองเขาก็ยังบอก เขายังบอกเลยว่า เออ เขา เขารู้ว่ามันมีข้อจำกัดเยอะมาก เพราะความเป็นข้าราชการมีสิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้นะครับ หรือแม้ทั้งบางสิ่งที่ทำได้เนี่ย บางครั้งก็ไม่ได้อยากทำ เพราะว่าทำกันจนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ เช่น เวลาจะมีการรณรงค์เรื่องอะไรก็แล้วแต่มีการจัดกิจกรรม เอส เอ็ม อี ส่งเสริมชุมชนท้องถิ่นอะไร วิธีการคือทำไง พอผู้ใหญ่จะมาลงพื้นที่ ใช้วิธีจัดตั้ง จัดตั้ง เอาร้านค้าผู้ประกอบการเนี่ยมาโชว์เคส แต่จริงๆขายได้ไหม ขายไม่ได้ แค่เอามายืนให้เขาถ่ายภาพ ซึ่งมันไม่ได้เกิดผลอะไรเลยนะครับ อันเนี้ยเจ้าหน้าที่รัฐเขาก็รับทราบแล้วเขาก็ยอมรับว่าเออเขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้นการมีตัวแทนภาคประชาชนเข้าไปเป็นเรื่องดีไหม ดี แต่มันไม่มีเวที ไม่มีเวทีทำไง ตอนนี้เขตพัฒนาเขาทำโครงการนำร่องนะครับ จัดตั้งประชาคมเขตวัฒนานะครับ โดยท่านสุรัตน์เป็นประธานประชาคม ผมเป็นที่ปรึกษาประชาคมเขตวัฒนา เพื่อทำอะไร เพื่อไปจับมือร่วมกับรัฐบาล เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่ารัฐบาลเจ้าหน้าที่ของรัฐในเขตท้องถิ่นนั้น ในการ วางแผนกลยุทธ์และพัฒนาให้พื้นที่ตัวเองดีขึ้น ล่าสุดที่ออกมาแล้วก็คือนโยบายการบริหารจัดการพื้นที่ทางเท้าสาธารณะนะครับ ลดจำนวนบริการหาบเร่แผงลอยที่ไม่ดูแลรักษาตามระเบียบ เช่นกรณี จอดรถหาบเร่แผงลอยทิ้งค้างไว้ เป็นที่เกะกะรก สกปรก ผลิตอาหารสินค้าไม่ได้คุณภาพมาตรฐาน พวกนี้ก็ต้องแก้ไข แต่ไม่ใช่ว่าเอาเขาออกไปนะครับ รัฐก็มีหน้าที่คุยกับเอกชนเนี่ยเป็นคนบอกเองว่า ทำไงที่เราจะดูแลทุกคนในพื้นที่ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นเขตเศรษฐีแล้วคนจนอยู่ไม่ได้ ก็ต้องไปบริหารจัดการนะครับ แทนที่เขาจะขายของแบบดูแล้วไม่ได้มาตรฐานหรือดูไม่สะอาดแล้วก็ส่งให้คนเห็น เพราะว่าต้องบอกว่าบนประชาคมทองหล่อนี่คือเขตเขตพัฒนาก็คือมีทองหล่ออยู่ ทองหล่อเนี่ยกินได้ตั้งแต่มื้อละหลักสิบไปยังหลักระดับหลักแสนต่อหัว ดังนั้นเนี่ยทำไงให้เรามีร้านที่เป็น เอ่อมิชลินเข้ามาอยู่กับเราเยอะๆ ถ้าสภาพแวดล้อมมันไม่ดีมิชลินก็ไม่มา มิชลินไม่มา ผู้ที่มีกำลังจ่ายเยอะก็ไม่มาซื้อ อ่าก็ต้องไปบริหารจัดการบูรณาการบูรณาการร่วมกัน ซึ่งกำลังจะบอกว่าเรื่องนี้ ตัวผมอยู่วังทองหลางแต่เป็นที่ปรึกษาพัฒนา เพราะฉะนั้นผมก็จะเอากลับมาทำที่เขตบ้านผมที่วังทองหลาง ซึ่งแต่ละท่านถ้าไปอยู่เขตพื้นที่ไหนเนี่ยทำได้ ไปหาแนวร่วมของคนในพื้นที่ด้วยกัน จับมือกันนะครับ แล้วลองคุยกันดูว่าจะเอาไหมจะทำไหม แล้วมันจะกลายเป็นว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงที่จะบอกว่าอยากจะพัฒนาที่อยู่อาศัยของตัวเองบ้านเกิดตัวเอง หรือภูมิลำเนาที่ตัวเองพำนักอยู่ณเวลานั้นเนี่ยให้มันดีขึ้นได้ยังไง นะไม่ต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ไม่ต้องเป็น ใครจากไหนมาเป็นประชาชนนี่แหละใช้บัตรประชาชนเอานะครับไปรวมกลุ่มกันทำได้ ถ้าเขตอื่นอยากทำทำแนะนำนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนโอกาสของพื้นที่เราเลย นี่เราคุยกันเนี่ยล่าสุด มีโครงการหนึ่งที่ทำก็คือว่า ขยับจุดท่าเรือ ท้ายซอยทองหล่อ แล้วก็บริหารจัดการพื้นที่ตัว ตลาดนัดริมคลองนะครับทำให้มันเป็น floating market ทำให้มันดีขึ้นทำให้มันดู น่าจับจ่ายใช้สอย เพราะว่าพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่เยอะนะครับเราจะมานั่งขายแต่ของห้าบาทสิบบาท เราต้องขายของที่มันมีมูลค่าเพิ่ม เอาของเดิมเนี่ย เช่นหีบห่อบรรจุภัณฑ์ถุงใส่อาหารนะเราใช้ไบโอโฟม เราใช้ผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม อะไรพวกนี้มันก็จะมีแนวคิดในการพัฒนาอะไรที่มันดีขึ้น ก็ก็ลองไปทำดูนะครับ นะฮะ อุตสาหกรรมใหม่ในอนาคตนะครับ เกษตรกรรมก็จะมีเรื่องนวัตกรรมนะเป็น smart farming เป็นตอนนี้อย่างที่ผมพูดให้ฟังเมื่อวานว่าผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรของไทยที่เป็นเกษตรอินทรีย์ เป็นเกษตร non-toxic นะครับ เป็นที่ต้องการในตลาดโลกนะครับ ประเทศไทยก็ต้องขยายผลกับกลุ่มอุตสาหกรรมนี้นะครับ อุตสาหกรรมผลิตก็อย่างที่บอกแทนที่จะผลิตแต่เป็นวัตถุดิบก็ผลิตเป็น finishing goods ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรม มี innovation มีมูลค่าเพิ่มนะครับ การค้าและการบริการก็ไม่ได้บริการแบบ one to one จะเป็น one to many แล้วนะบริการผ่านแพลตฟอร์มบริการจากหนึ่งให้ได้คุณภาพสูงขึ้นด้วยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับทางด้านการท่องเที่ยวที่พูดไปแล้ว นี่คืออนาคตที่เราฝันไว้ว่าประเทศไทยเราจะพัฒนาไปได้แบบนี้นะครับ แล้วรูปแบบการผลิตและการบริการแห่งอนาคตทางด้านการขายอสังหาริมทรัพย์ด้วยพวกเราจะเป็นยังไง เราจะขายแบบไหน เราจะหิ้วแฟ้มแบบเดิมใส่กระเป๋าหนักๆ แล้วก็ไปเดินเคาะตามบ้านไหม เฮี้ยเฮี้ยเฮี้ยตึกนี้ขาย <laughs> นะใช่ไหมแล้วก็จะบริหารจัดการให้มันเกิดคุณภาพเพิ่มขึ้นได้ยังไงนะครับเมื่อวานนี้โชว์สไลด์นี้ไปแล้วนะครับว่ามีกี่จังหวัดไปแล้วนะครับ มีสุโขทัยสระบุรีกรุงเทพชลบุรีระยองพิษณุโลกเชียงใหม่สมุทรสาครภูเก็ตขอนแก่นนะครับ ที่เขารวมกลุ่มกันจดจัดตั้งจนเป็นบริษัทพัฒนาเมืองกันขึ้นมานะครับอ๋อสไลด์สลับเอ่ออันนี้พูดถึงเกี่ยวกับเวลามองฐานรายได้ของคนนะครับ กับความสามารถในการซื้อนะครับ คือถ้าคนมีรายได้ เอาง่ายๆ คนในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เอ๊ะ ตอนนั้นประเทศไทยกรุงเทพไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่เป็นว่าคนที่มีช่วงช่องรายได้อยู่ที่ เอ่อ ศูนย์ถึงแสนห้าต่อปีนะครับ มีจำนวนเยอะสุดถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือผู้มีรายได้น้อยว่าง่ายๆนะครับ ผู้มีรายได้น้อยเนี่ย มีถ้ามีรายได้เท่านี้ก็คือตกเดือนละหมื่นกว่าบาท ซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ไหมครับ กำหนดยากไม่รู้ว่าเกณฑ์เท่าไหร่ถึงจะซื้อได้ เพราะว่ากู้ไม่ผ่าน คนกลุ่มนี้ไม่มีทางพูดเรื่องซื้อเงินสดนะครับ อันที่สองคืออยู่ในเกณฑ์แสนห้าถึงสามแสนเนี่ย ก็จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ในช่วงราคานี้ตั้งแต่ห้าแสนถึงสองล้านนะครับ ซึ่งมีคนที่มีรายได้อยู่กลุ่มนี้อยู่ประมาณสองล้านคนนะครับ น่าจะเป็นกรุงเทพแล้วล่ะ เพราะมันสิบล้านนะครับ แล้วก็สามแสนถึงสองล้านต่อปีนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งล้าน ถ้าเอาสองกลุ่มนี้รวมกันก็จะโอเคเยอะหน่อย เท่าไหร่ครับ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนกลุ่มที่รวยมีกี่เปอร์เซ็นต์นี้ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครบอกว่าจะขายของคนรวยขายของคนรวยได้ แต่หาคนพวกนี้ให้เจอนะ อยู่ที่ไหน ใช้ชีวิตยังไงนะครับ จะเจอเขาได้ยังไง แล้วจะเอาอะไรไปขายเขา ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าจับช่วงราคาอสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์เนี่ยประมาณสองล้านไม่เกินสิบล้านเนี่ยนี่คือตลาดใหญ่สุดถูกไหมแต่ถ้าจะไปเล่นกลุ่มข้างล่างนี่แบบผมว่าต้องเป็นการเคหะอย่างเราคงอาจจะลำบากนะเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กลุ่มนี้นะครับแล้วก็อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กลุ่มนี้นะแต่กลุ่มนี้เนี่ย product อะไรเข้าถึงรู้ป่ะครับอพาร์ตเมนต์คนกลุ่มนี้ยังยังลักษณะการถือครองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นี่ยังยากนะครับอพาร์ตเมนต์อันนี้ก็คือเป็นเทรนด์นะครับรายได้ที่เพิ่มขึ้นกับดัชนีราคาที่อยู่อาศัยนะครับก็ดูตามสีโอผมอ่านไม่เห็นเลยนะแต่ว่าแต่เนี่ยครับทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายได้กับดัชนีราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเป็นในทิศทางที่เป็นยังไงครับเชิดขึ้นใช่ไหมครับเชิดขึ้นตลอดเพราะนี่มันคือประเทศไทยเนี่ยคือให้ให้เข้าใจให้มี mindset อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทำไมผมถึงพูดตลอดเวลาว่าอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยเป็นของดีเป็นสินค้าที่แบบ item rare เพราะว่ามันมัน match กับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็นคนไทยและเป็นคนเอเชียนะครับคนคนมองโกลอยด์พวกเราเนี่ยครับผิวเหลืองเนี่ยเป็นคนที่มีพฤติกรรมยึดยึดถือครอบครัวเป็นหลักจึงทำให้ยึดถือภูมิลำเนาเป็นหลักตามมาด้วยเพราะว่าพอครอบครัวเนี่ยคือครอบครัวไอ้การที่โอกาสครอบครัวจะขยายย้ายไปเนี่ยโดยความเป็นจริงแล้วมันก็มีแต่มันจะน้อยกว่าคนในภูมิภาคอื่นนะครับเพราะว่าอย่างเราเราดูง่ายๆแบบคนคนที่เป็นฝรั่งที่เราเรียกกันเนี่ยอายุสิบแปดก็ออกจากบ้านไปไหนก็ได้ที่เอาตัวรอดได้นะครับแล้วก็คริสต์มาสอีฟก็ค่อยมาเจอกันทีหนึ่งแต่ของเราไม่ใช่เราจะอยู่กันจนแบบแก่กันไปข้างนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าพ่อก็ยังห่วงลูกแม่ก็ยังห่วงลูกลูกก็ยังอะไรนะตาก็ยังห่วงหลานอะไรเงี้ยก็จะวนกันแบบนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้เป็นแค่คนไทยคนจีนคนเอเชียด้วยกันเป็นแบบนี้กันหมดเลยทำให้มูลค่ามันสูงตามคุณค่าของอสังหาริมทรัพย์ที่มันยึดโยงกันไว้กับพฤติกรรมของลักษณะนิสัยใจคอนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังอยากกลับไปอยู่ที่บ้านเท่าที่จะอำนวยได้หรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่บ้านแม้ทั้งทุกนี้ตลาดใหญ่อันนึงอ่ะถ้าพวกเราเข้าถึงหรือเจาะเก่งนะหรือใครอยากจะทำผมผมชอบชวนเรื่อยแต่ไม่เห็นมีใครมาจริงๆสักทีนะอะไรที่แบบทำอะไรที่มันพัฒนาโอกาสของเราอ่ะอย่างผมมีเพื่อนๆเป็นทูตพาณิชย์อย่างเงี้ยสำหรับผมเนี่ยทูตพาณิชย์ก็คือเซลล์อินเตอร์ของประเทศไทยนะเพราะเขาไปอยู่ในประเทศต่างๆเนี่ยเพื่อไปขายของของไทยในเมื่อเรามีเซลล์กระจายไปทั่วโลกทำไมเราไม่เอาตรงนั้นเป็น network กับเราทำไมเราไม่ทำวิธีการหา เอ่อช่องทางในการ ช่องทางการตลาดช่องทางการขายใหม่ๆด้วยการทำงานร่วมกับทูตพาณิชย์ ซึ่งผมอะไรนะ ทำได้เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราจะทำ เราจะทำได้ นะครับมนุษย์เคลื่อนภูเขามาให้ดูแล้วนะครับมนุษย์สร้างกำแพงเมืองจีนมาให้ดูแล้ว แต่มันอยู่ที่เราจะทำหรือเปล่า เพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยที่บอกผมบอกทำได้คือว่าหนึ่งเลยเนี่ย ทูตพาณิชย์ไทยเนี่ย เป็นคนไทยไหม พูดภาษาไทยไหม นิสัยคล้ายเราไหม และที่สำคัญคือเป็นเพื่อนผมด้วย แล้วมันจะคุยกันไม่ได้เชียวเหรอ ถูกไหมครับ แต่ว่าผมอะไม่มีปัญญาทำทุกเรื่อง ไปไหนไปไหนผมก็แบบบอกชวนไปหมดมันอยู่ที่ใครจะเอาด้วย
แล้วมันเริ่มต้น
เอาด้วยก็มาร่วมกันทำครับ
แล้วมันเริ่มต้นยังไง
บอกไม่ได้ จนกว่าจะนั่งคุยด้วยกัน
ได้พาสปอร์ตสีน้ำเงิน
<laughs> อยากได้เหรอ ครับหรือไม่ต้องอะไรมากเนี่ยรู้ไหมว่า หอการค้าไทยเนี่ย เรามีสภาหอการค้าไทย สภาหอการค้าไทยคืออะไรรู้ป่ะไทย Chamber Council เนี่ย คือสมาชิกของสภาหอการค้าโลก หอการค้าโลกมีอยู่เกือบสามร้อยสภา เป็น network ชั้นดีในการเชื่อมโยงการค้าขายทั่วโลก มันมี transaction ให้เราอยู่แล้วอยู่ที่ใครจะไปกับมัน นะครับ แล้วท่านผู้ใหญ่ที่น่ารักที่มีเมตตานะครับ ที่ผมรู้จักมักคุ้นกันก็อยู่ในหอการค้า ผมก็เป็นที่ปรึกษาอยู่ในหอการค้า คือมันมีโอกาสเต็มไปหมดอ่ะอยู่ที่ใครจะมาคว้าโอกาสนั้นนะครับ ทีนี้กำลังบอกว่าเนี่ยทั้งหมดที่เป็นเสน่ห์ช่องทางที่เรามีตลาดที่มันเปิดกว้างประเทศไทยเป็น ประเทศเป้าหมาย ในการ เอ่อเป็นประเทศเป้าหมายในการสนในในความน่าสนใจในการลงทุนหรือใช้ชีวิตอยู่ ของชาวต่างชาตินะครับ ผมไปอยู่ขอนแก่นแล้วผมเพิ่งรู้นะครับท่านทูต เอ่อฝรั่งเศส คุยให้ผมฟังในวันที่ไปงานที่สถานทูตฝรั่งเศสว่า ฝาก ชาวฝรั่งเศสที่ขอนแก่นด้วย เรามี คนฝรั่งเศสของเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น สี่พัน คน แล้วผมไปทับสแก ผมไปประจวบคีรีขันธ์ ไปคุยกับนายกเทศมนตรี ผมเพิ่งทราบว่า ชาวสวีดิช ที่อยู่ที่ทับสแก มีเป็นพัน มีเป็นหลายหมู่บ้าน เพื่อนผมบอกผมก็เฉยๆจนกระทั่งเขาชวนผมลงไปเที่ยว จะขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มี sidecar พ่วงลูกนั่งเมียนั่งขับกันว่อนอยู่ในทับสะแก แล้วถามว่า หน่วยงานรัฐทำอะไรบ้าง คุยกับนายกเทศ ไม่ได้ทำอะไร ก็แค่ดูความเรียบร้อย ดูความปลอดภัย ไม่ได้ส่งเสริม ไม่ได้สนับสนุน เพราะว่าไม่ได้อยู่ใน ภารกิจ ไม่ได้ถูกกำหนดคำสั่งมา ให้ทำอะไรเป็นพิเศษ ก็ดูแลไปตามปกติ แต่เขามาแล้วมาแล้วผมก็แบบ ไม่ได้มาเฉยๆนะ มาแบบเป็นครอบครัว มากันจนทั้งเปิดเป็นโรงเรียนน่ะ ไว้สอนคนสวีดิชด้วยกันเองที่มาอยู่ในทับสะแกสอนลูกหลาน เพราะเขามาอยู่เป็น long stay อยู่ที่ สามสี่ เดือน ดังนั้นมันกินเวลาเรียนของลูกเขา เขาก็เลยทำโรงเรียนที่สามารถ เอาเครดิตการเรียนชั่วโมงการเรียนเนี่ยกลับไปนับที่ school ของเขาที่บ้านเขาต่อได้ แต่ไม่มีคน support อะไรเขาเลย เขามาเพราะเขาชอบ เขาชอบเองเขาก็เลยมา แต่ถ้าถามว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่เขาชอบให้มันมีมาตรฐานการดูแลส่งเสริมรับรองเขาดีขึ้นเขาอยากจะมาอีกไหมเขาก็อยากจะมานะ นี่เราขนาดไม่ทำอะไรเขายังมาขนาดนี้เลย ประเทศเรามีเสน่ห์มากนะ เรื่องอสังหาริมทรัพย์เพียงแค่เราไม่เคยรู้ตัวว่าเรามีเสน่ห์แค่ไหน นะ ขอนแก่นได้ชื่อว่าเป็นเมืองคนหน้าตาดี เพราะเหตุนี้ ฝรั่งมากันแบบโอ้โหเจอสาวขอนแก่นนี่แบบ สวยน่ารักมี แล้วเราต้องบอกแบบนี้นะ ผมเองก็ไปทำงานมาหลายที่ภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่ แต่ฝรั่งที่มาอยู่ขอนแก่นนี่มาอยู่แบบ Family Man นะ มาอยู่แบบ เอาจริงเอาจังนะ มาอยู่เป็นแบบทำไร่ทำนา มาอยู่แบบใช้ชีวิตจริงๆอ่ะไม่ได้มาแบบซื้อเมียเช่า นะครับดังนั้นคือ เสน่ห์หรือความน่ารักของคนไทยมีอยู่ คือเรามี เราเป็นประเทศที่มี charming อ่ะคือมีเสน่ห์หลายๆมิติ ทั้งธรรมชาติ อาหาร ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม นิสัยใจคอ คือคนไทยเป็นคนแบบ เราเป็น เราเป็นเขาเรียก เราเป็นคนที่มี service mind สูง เนี่ย แล้วทำไมเราถึงได้ชื่อเรียกว่าเป็นแบบสยามเมืองยิ้มอ่ะ เพราะว่าข้างในจะขมขื่นแค่ไหนเนี่ย เวลาเราเจอแขกไปใครมาเนี่ย เราจะแบบ welcome ต้อนรับ ยิ้มทั้งน้ำตา เนี่ยทั้งหมดนี่คือสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเพียงแค่เราไม่เข้าใจว่าเรามีอะไรดีแค่ไหนนะแล้วเราก็ชอบแบบว่าคุยกันเองอยู่ในประเทศว่าเอ้ยมันไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้ทะเลาะกันเองตั้งก๊กตั้งสีตั้งอะไร นะ นะเพราะฉะนั้น พวกเนี้ย มันหลอกไม่ได้ดัชนีพวกนี้มันมันเป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นและในเมื่อมันดีแบบนี้เราจะเราจะไปอยู่บนเกมความดีแล้วทำให้เราได้ดีด้วยได้ยังไงนะก็อย่างแรกเข้าใจก่อน อย่างที่สองถามว่าทำไงต่อใช่ปะต้องคุยกัน เพราะว่า กว่าผมจะคิดพวกนี้ได้เนี่ยมันก็มีราคา ก็บาดเจ็บมาเยอะนะ บทบาทการพัฒนาภาค กรุงเทพนะครับและปริมณฑล อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปศึกษากันต่อเองนะว่ามันเป็นเรื่องดีมากว่าการวางผังภาคที่เป็นการเอาเมืองกรุงเทพบวกปริมณฑลเนี่ยมันดียังไงนะครับ เหมือนอย่างบางทีมันจะมีคำบางคนว่าบอกว่ากรุงเทพขยายจริงๆมันก็ใช่แหละเพราะเมืองมันโตไงแล้วขยายแบบไหนมันจะดีที่สุดก็คือขยายขยายด้วยการวางแผนขยายให้มันเป็นไปตามแผนแต่ขยายแบบไร้แผนขยายขยายไม่มีทิศทางนะครับก็จะมีปัญหาอย่างเช่นวันนี้ใครทำ farming แถวจังหวัดปทุมธานีบ้าง เที่ยงแล้วอ่าเดี๋ยวแถมปทุมธานีหน่อยครับ ปทุมธานีเนี่ย เหมือนเป็นกรุงเทพที่สองไปเรียบร้อยละถูกไหมครับทุกอย่างที่กรุงเทพมีปทุมธานีมีหมดเช่น รถติดน้ำท่วมขยะมลพิษโจรขโมยยาเสพติด รวมทุกอย่างที่ไม่ดีไปอยู่ที่ปทุมธานี นั่นคือไม่มีแผน ตอนนี้คิดแบบเป็นแผนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดแบบเป็นแผนเวลาคนคิดแผนจะคิดแผนดีหรือแผนเร็ว ก็คิดแผนดีเพื่ออะไรเพื่อจะได้เดินไปสู่ทางที่มันดีขึ้นนี่คือสิ่งที่ จะต้องช่วยกันทำนะครับรัฐทำครั้งเดียวไม่ได้แต่พวกเราจะไปเป็นส่วนนั้นได้ยังไง